สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี ค่ะวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้นะก็จะเป็นสีชมพูสีน้ำตาลแล้วก็สีโอรสที่จะเสริมในเรื่องของการงานให้มีความมั่นคงมีความก้าวหน้านอกจากนี้ค่ะยังเหมาะกับสำหรับการที่เราจะตักเตือนปกครองบริวารด้วยเช่นกันนะคะสำหรับสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีดำค่ะอันนี้เน้นตรงๆเรื่องการเงินเน้นในเรื่องของโชคลาภค่ะแล้วอีกอันนึงก็คือว่าการติดต่อขอกู้ยืมขอสินเชื่อต่างๆนะคะเรียกว่าเป็นสามสีที่เหมาะมากๆเลยเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นเครื่องประดับสีดำเช่นนิลนะคะหรือคริสตัลที่เป็นสีดำแล้วก็พลอยสีเหลืองนะคะหรือเครื่องประดับที่เป็นสีเหลืองเช่นบุษราคัมเป็นต้นนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องประดับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางโคนมพระพรหมแล้วก็หลวงพ่อทันใจนะคะที่ทุกท่านสามารถขอพรในเรื่องต่างๆได้คนที่เกิดในเดือนสิงหาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้นะเวลาเราจะทำบุญวันเกิดนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเราจะเน้นไปในเรื่องของการสร้างสาสาธารณประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงทานโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะหรือวัดวาต่างๆเรียกว่าจะเป็นอานิสงส์ให้ชีวิตเรามีความมั่นคงมีความก้าวหน้าค่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้เป็นอาหารที่มีเป็นพืชผักที่อยู่ใต้ดินนะคะเช่นเผือกมันนะคะมันแก้วนะคะมันฝรั่งอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นเคล็ดให้เรามีความร่ำรวยมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะข้อสำคัญชีวิตเราจะไม่มีวันอับจนเลย มาถึงช่วงของการวางตัวเลขกันสักนิดค่ะว่าในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เนี่ยเลขที่ออกคือ สามเจ็ดสาม แล้วก็ ศูนย์หก นะคะรอบนี้ตัวเลขค่ะที่เป็นตัวเน้นเลขเจ็ดค่ะเข้ามาในหลักสิบบนนะคะแล้วก็ในชุดวินค่ะก็มีทั้งเลขเจ็ดเลขสามที่ออกสองตัวบนด้วยเช่นกันส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สามเก้าหนึ่ง แล้วก็ สองแปด รอบนี้ตัวเน้นเลขสามมาหลักร้อยบนค่ะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งเนี่ยเข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าในชุดวินเนี่ยตัวเลขเข้ามาหมดเลยนะคะคือสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเนี่ยก็คือมีทั้งเลขสามเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้านะคะ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ เก้าหกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหก รอบนี้นะคะขอโทษจริงๆที่หลุดไปมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะเป็นเลขแปดเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสี่เน้นไว้ที่เลขแปดกับเลขสามสำหรับชุดจับคู่ค่ะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก ศูนย์สาม สองสาม สี่สาม แล้วก็ หกสาม ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะในชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเลขสามเลขหนึ่งเลขหกเน้นไว้ที่เลขห้ากับเลขเจ็ด สำหรับชุดจับคู่ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะ แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองเลขแปดเลขเจ็ดเลขห้าเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แล้วก็หกห้านะคะอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันอังคารที่ยี่สิบสี่สิงหาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้นะฝนตกนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าให้เป็นหวัดอย่าไปตากฝนล่ะแล้วก็ยังต้องเอ่อดูแลตัวเองในเรื่องของโควิดด้วยนะคะล้างมือกินร้อนช้อนเรายังต้องใช้อยู่รักษาระยะห่างก็ยังต้องใช้อยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยอาจารย์รักจะเป็นห่วงสุขภาพของทุกๆท่านนะคะพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง ซี วี ดอท มี วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีสวัสดีค่ะ